สวัสดีครับมื้อนี้หมารวยพามาติดตามในทางของพ่อคมนะครับ ลูกชายเพิ่นเขาเลขสามตัวถึงสองงวดซ้อนนะครับงวดนี้เพิ่นได้มาแล้วสามตัวมีเท่าใดบอกพอเอาเบิดนะครับ เป็นเลขตัวใดสามตัวตัวใดลองไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับพ่อคมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เออ <chuckles> นี่ก็
เป็นไงคุณตาหนาววะ
หนาวหกเย็นอยู่
หนาวหกเย็นนี่เนาะ
อืม
คุณพ่อเสียเสียให้หนาวหนาวเด้อ
เออ
อืม
จักหน่อยก็สิร้อนก็สิแก้เสื้อว่า
เอิ้น
<chuckles>
<laughs> แต่ว่าเฮียนพอมันเย็นดีเด้ที่มันขาล่มเนาะ
เออ เออ
ล่มมาทางผีก็ได้มาทางผีก็ได้อืมก็เลยเย็นไม่เตะอืมได้หมด
อืม ฮอดเที่ยงนี่ร้อนแล้ว
บ่ตาเลาหนาวแต่ว่าเราร้อนคักเลย
อืม
อืม
อือ <chuckles> เฒ่าเนาะ
<chuckles> เออ
ผู้เฒ่านะครับธรรมดา
ร้อนตลอดเลยจ้ะ
แม่น
ไคแหน่แต่ยามคืนนั่นยามคืนเย็นอยู่
อืม
พอดีก็พาดมาถามหาแนวทางน้ำพอคมนี่ล่ะ
อืม
ค่ะ
พอฝันไปพอว่าจะได้ฝันอยู่
ร้อนเด้อบัดนี้
โอ้ย
อืม
แต่ฝันก็
คือ งวดก่อน
รอใกล้ๆเนาะ
งวดก่อนหั้นถูกหลายอยู่
ฮะ
หึ
บ่ อั่น บักอันนี้ว่าบัก
พูดได้เหรอพ่อ
บักลูกชาย
ลูกชายพ่อ
เออมันถูกอยู่งวดผ่านไปก็ถูก
เอา
อือสามนี่งวดสามนี่ไป
งวดสาม
เอองวดสามนี่
ถึงมาแล้วสองงวดซ้อน
อืม
ถือสามตัวสองตัวเหรอวะเป็นไง
หนึ่งสาม
ถือกันสามตัวก็มีทีหนึ่งถือสองตัวก็มีอืมมันหาซื้อไว้ก็เลยซื้อสองตัวว่าซั่น
โอ้หาซื้อไม่ได้เห็นเป็นหาได้เป็นสามตัวเลย
เออ
นี่มีถือสามตัวแตกสองเทีย
เพิ่นสิซื้อยากเนาะสามตัว
อืม
ลูกชายพ่อน่ะ
ซื้อ
อืม
อ๋อ
ได้มาแต่ไสล่ะตาฝันบ่
แต่ว่าพ่อใหญ่บ่ได้บ่ได้สบ่บ่สอเขา
บ่ได้สอเขา
อ
มีแต่ว่าถูกเนาะ
มันพวก เออืมีแต่ว่าถือ
ม
มันบ่ได้สอ
อืม
ถือที่พอนักว่าซั่นว่าจั่งซั้นล่ะอืมอันงวด
บ่ได้สอมีแต่ว่าถูก
เบิ่งหั้นมันก็ว่าคือกันงวดนี้มันก็ว่าคือกันนะ
อืมอืม
บ่ได้สอว่าความฝัน
ไว้สอบความฝันลูก
อืมบ่
แต่หูแต่ว่าเขาถือ
หาเขาถือกับเขาบอกมีงวดนี่ล่ะมันบอกซื้อให้อยู่พู้นมันก็สิ
อืม โอ้มันกวนเอาเบิดแล้ว
ได้อยู่ อืม
เพราะงั้นหาซื้อไว้แล้ว
อืม
อ่า
นี่ได้หกใบหรือมันเก้าใบบ่
อืม งวดนี้ได้เข้าไปแล้วเนาะว่าแต่เพิ่นหาได้นะ
อืม
อืม
ซื้ออยู่บ้านเรานี่เอาอยู่บ้านเรานี่ให้พ่อซื้อให้
หาควรซื้อให้
อืมแต่ว่าเขาเป็นผู้เอาหรอกว่าแต่ว่าเขาอั่นได้อัน
อืม
แสดงว่าเพิ่นมั่นใจเนาะเพิ่นได้มาแต่ทางใดบุ
อืม จักมาไสพอบ่สอก <chuckles>
อืม
เป็นจั่งซั้นความหมาย
ลูกชายเพิ่นถือมาเรียกมาแล้วเด้อพี่น้อง
อืม
สองงวดซ้อน
อืม
แม่นบ่
เออ
แต่ว่าสามตัวทั้งสองงวดเลยแต่ว่าอันงวดมันหาซื้อบ่ได้
เออ อืม
ก็เลยได้แค่สองตัว
อืม
อืมก็น่าสนใจเนาะมีตุ้ยเนาะ เออคนนี่มาได้มาได้คักแน่ๆเสียแต่ว่าบ่รู้แรงไปแรงมานี่ล่ะอืม
เออ มันบ่สอเขานะ
บ่บอกสอนเนาะอีพ่อเนาะ
อืม
เอาว่าเป็นหยังเขาจะได้เลขเอาแล้วพ่อ
เออนะ
ว่าพ่อเนี่ยมันเข้าอยู่บ้านนี่
เออ โอ้
เรียกแม่นว่าไม่ตุ้ย อืมสุดมันก็สุดที่ตัวเลขกันละ
ค่ะ
อืม
เออ ไอ้พ่อว่าเขาก็เข้าตัว
อืม
อ่า มันก็สิได้
<chuckles>
แบ่งปันตัวย้ายไปเนี่ยเหรอพ่อ
นอนอยู่
ยายนอน
ในอูเดี๋ยวแล้วหนาวเด้อ
เออหนาว
อืม
อาบน้ำเพิ่นอาบน้ำเมื่อหันน่ะไปอาบน้ำ
ว่า
เด้อ
โอ้เพิ่นคืออาบน้ำไปตะเว็น
หนาวก็อาบได้แม่งอันนี้
<chuckles> ติ
แรงชาบ่ได้
สะพัด สะพัดอันเท่าอัน ไข่นี่ อาบยามมื้อเช้ายามมื้อแลง
เออ
มื้อละสามเที่ยว
อืม
ได้น่ะ
เออ อาบแล้วก็มานอนอยู่
อ่านั่นดู
เออ
อืม อยู่อยู่จักคนละตาก็ย้ายบ่
อยู่กับยายนี่ล่ะ
อืม
มันเป็นคนสะอาดเนาะอาบน้ำดูบ่
เออ <chuckles>
<chuckles> ธรรมดาผู้เฒ่าสิบ่อาบ
เอา
รักษาหัวเออ
ดูเด้เนาะ นะ
ลูกไส้ ให้ซื้อตัวได้ให้เราพ่อ
สามหนึ่งเก้าสามเก้าหนึ่งนี่ล่ะ
อืม
ตัวเดียวนี่ล่ะ
สาม
อืมก็
หนึ่งเก้า สามเก้าหนึ่งเนาะ
เออเนี่ย
นี่เนาะครับมีสองคู่เดียวเลย
ตัวนี้ เออ
โอ้หาไปไปตุ้ยเฮา
เอาน้ำเพิ่นนะเพิ่น
เฮ้ยสิไปหาอยู่ดอกมื้อนี้
เพิ่นสิ หาลองเบิ่งเด้อหาถูก
ยาย ยายรางยายรางจะได้ใบหนึ่งว่าซั่นว่า
อืม นี
อืม่ ยายนี่ก็ไปซื้อนำ
อืมอืม
เออ เพิ่นมาถามนี่ล่ะ
อืมอืม
โอ้เพิ่นเคยเห็นได้เพิ่นเลย
อืมโอ้ยเกิดแม่นมันแล้วเนาะถือสามตัวสองงวดแล้วนะ
เพิ่นสิซื้อตามนะเพิ่นได้ยินข่าวว่าลูกชายตาถูกดู
เออ สิมาเข้าหนึ่งตัวเนาะทายมันไม่เข้าหนึ่งไม่สังเกตนะ
อืม
เพิ่นก็สิจอบเบิ่งว่าถูกดูเพิ่นก็สิซื้อนำจั่งซี้ล่ะ
นั่นล่ะ
ว่า
สามตัวสองงวดซ้อนแล้วมันไม่ตัวเอ้ย
เออ
อืม มัน เอาน้ำเพิ่นตัวเฮาว่าเอาน้ำเพิ่นเอาน้ำเพิ่นเลย แม่นบ่
อืม
หาซื้อลอตเตอรี่
อืม จะไปหาดอกมา
อืมสิได้ยินข่าวไปหาอยู่ดอก
เออ
มันย่างไปย่างมาสิแต่เก่ามันนั่น อยู่บ้านนี่มันนั่นก็ขายดีเด้คนขายเลข
เออเออ ครับ
อยู่บ้านนี่มีบักเดียวบักอิหยังล่ะ ลูกอีน้อยบักลืมชื่อมันล่ะ
อืมอืม
ยันยายร่างได้นำกันว่า
อืมแล้วเขาไปเจ้
อืม
อืมบ้านป้าหวายขายหลายคนอยู่เดะจ้ะ
หลาย
ฮะ
ที่แต่ว่าหน่อมานี่มันนั่น มันค่าห้อยยาบ่ใครมา
นี่เด้ยายนี่เด้ผู้หนึ่ง เมียพ่อใหญ่กีแหม
ถือ
ยายนางแหม
สองงวดซ้อนสามตัวนะครับ
ยายนางก็ไปแล้วไปขายเลขแล้วยายใจก็ไปแล้ว
งวดแรกก็สามตัว
เออเลาไปพัทยาแล้ว
อืม
งวดสองก็สองสามตัวแต่ว่าหาซื้ออะไรซื้อ
เบียน เออบักเบียนก็อั่นไปแล้ว ขาย
อ้าว
หาหกเจ็ดคนอยู่น่ะมันไปแล้วพัทยาแล้ว
อืม
อือเขาเจ้าไปขายเพิ่น
อืม
ครับอ่าลูกชายเพิ่นนะครับแม่นอีหลีนะครับ นี่พอเราฟังว่าถือสามตัวสองงวดแล้วงวดแรกถือสามตัวตรงๆว่า งวดสองเนี่ยได้แค่สองเพราะว่ามันหาซื้อบ่ได้ ก็เลยได้ จ้ะสองตัวนะครับ
เออ
เอาวันนี้เพิ่นได้มาแล้วนะครับลูกชายเพิ่นมาเว้าสู่ฟังว่าหาซื้อเลยพอมีแต่ใดเอาเบิดว่าซั่นสามหนึ่งเก้า สามเก้าหนึ่งเนาะตัดให้สามหนึ่งเก้าหนึ่งสามเก้าเนาะไม่ตื้อเนาะ
เออ
ค่ะ
พิจารณาเอาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เนาะมักตัวใดเรียกเอาคัดสรรเอาเด้อนะครับให้โชคให้มัน ในงวดนี้นะครับสำหรับแนวทางของพ่อคมลูกชายเพิ่นเข้ามาสามตัวสองงวด แบ่งปันด่วนๆเนาะ
เออ
ความฝันเนี่ยบ่ได้นะครับเพราะว่าบ่ได้สอยเพราะว่า เอาแต่ตัวเลขเอาละยินว่าเพิ่นเข้าสองงวดเหรอ
เออ <laughs> นะ
ว่าบ่ได้สอว่าได้มาแต่ไสเนาะแต่ว่าแม่น
เออ เออ อืม อืมก็เอานี่เนาะ
อืม
เรียกบ่หลายตัวเนาะเรียกสามตัวหางเดียวไหม
เออ
เออ หาอย่างแนวเขาหาตัดเนาะไม่ตื่นเนาะ หาตับหน้าตับหลังเอา อืม
สองคนบักตุ้ย ก็ลูกชายน่ะบักตุ้ยมันลูกเขย ตุ้ยอยู่อั่นสุรินทร์แต่มันไปทำงานอยู่พุ่นน่ะ
อืม อืม
อยู่ชลบุรีพุ่นน่ะ
อืมอืม
บริษัทอิหยัง มันแต่เขาแหละแนวอยู่กินจักฝากอิหยังให้แหน่
ครับ
อ่านตู้อยู่
อืม
<laughs> ทั้งมันกุ้งจักมันปลาจักมันสมาธิ เนื้อก็มี
ผู้ใดเฮ็ดสู่กินล่ะบัดอ่ะ
อืม
อืมอันลูกสาวน่ะอีอยู่นี่ล่ะมันเมียฟาดนี่
ครับผม
นี่เรือนอยู่ข้างกัน เดี๋ยวนี้มันไปอั่นลงไปอั่นรดสวนอยู่
อืม ครับ เอาไข่โชคมานนำพระคมเด้อนะครับ
เอออ่ะเป็นมาเป็นมาคน
ได้มาแล้วไปเลยลูกไส้นะครับ
เออ
ถือสามตัวสองงวดนะครับงวดนี้ ได้มาแล้วนะครับสามหนึ่งเก้านะครับเก้า สามเก้าหนึ่ง
เออ
ตัดเลนกันสามหนึ่งเก้าหนึ่งสามเก้าทำไมตื่นเนาะ
เออ
เอาวันนี้ขอให้โชคดีนำลูกไส้พ่อคมเด้อนะครับ ถือว่าเป็นโชคเฮาที่ได้มาพ้อ ในคลิปนี้เนาะ เพราะว่ามันเพิ่นถือว่าเราสองงวดซ้อนแล้ว
ค่ะ
สามตัวเนี่ย เอาวันนี้ก็ขอให้เขาเด้อวันนี้ซี่โชว์มานำเนี่ย
อืม
สำหรับลูกชายของพ่อคมเด้อนะครับ ที่พ่อก็บ่ได้สอนได้ถามว่าลูกเพิ่น
เออถาม
ได้มาจังใดตัวใดเนาะ
เออ
ค่ะ
เนี่ยเออ
ฮู้แต่ว่า ซื้อหาซื้อเนี่ยพอซั่น
เออ
มีเท่าใดแล้วเบิดอีพ่อได้จักใบแล้ว
ได้เก้าใบ
เก้าใบเดี๋ยวพ่อชุดสูงสิมาพ่อ
อืม
อืม
อ่าได้มาแล้วเก้าใบเด้อนะครับงวดนี้ เอาพี่น้องเฮาเฝ้าหาซื้อกันล่ะ ผู้ใดพอซื้อได้ก็ซื้อไว้แน่จักใบสองใบลองเบิ่ง
เออ
อ่าโชว์ๆหวานๆสวัสดีครับ